อาจารย์ นะครับและก็บริวารของท่านอยู่ด้านซ้ายจะเห็นว่าเนี่ยภูมิประเทศต้นมงต้นไม้เพราะว่าสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ คนเลยไม่บุกรุก อันด้านขวาผมเนี่ยนะครับคือคลองกั้นระหว่างวัดลายสอกับวัดแรก ทำไมต้องขุดคลองกั้นคนโบราณเนี่ยพื้นที่มันจะต่ำกว่าที่ตรงข้ามผมเนี่ยเขาต้องขุดเอาดินขึ้นไปทำกิน งั้นวัดลายสอจะอยู่ในมุมไม้ซ้ายมือก็เป็นวัดคู่กับวัดแรง ส่วนคลองนี่คือคลองหงคลองหงที่เชิญร่างของท้าวศรีสุดาจันทร์ตรงไปเนี่ยครับก็จะไปชนกับแม่น้ำลพบุรีหรือคลองคูเมืองเดิม คลองคูเมืองเดิมหรือแม่น้ำลพบุรี ก็เป็นต้นกำเนิด รอยต่อระหว่างคลองสระบัวงั้นคลองหงกับคลองสระบัวจะขนานกันครับขนานกันไป แล้วนั่นคือวัดกลางคลองสระบัวคลองหงกับคลองสระบัวก็จะไปเชื่อมกับแม่น้ำลพบุรีเดิมก็คือพระเนียดคลองช้างปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยคลองหงกำลังตื้นตันเพราะว่าหลังจากออกโฉนดตั้งแต่ปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบ มาเนี่ยนะครับ โฉนดกับที่ ศาสนาที่วัดร้าง ก็ทับเส้นกันดังนั้นวันนี้สภาพนะครับผมมาอยู่ที่ออนเนี่ยก็จะเห็นว่ายังมีภูมิประเทศที่ให้เห็นว่าเป็นวัดกลางทุ่งแก้วทุ่งขวัญอยู่ที่ผมจะพาท่านไปวัดลายสอเนี่ยเป็นวัดที่มีเจดีย์ใหญ่ เป็นวัดที่ขนานคู่กับคลองสระบัววันนี้นะครับผมก็ถือว่าท้าวศรีสุดาจันทร์คงดลจิตดลใจให้ลูกหลาน ชาวไทยได้กลับมาระลึกถึงบุญคุณของพระองค์ท่านแค่เพียงท่านอยากจะรื้อฟื้นราชวงศ์ ระโวหรือราชวงศ์สุพรรณภูมิของท่านเพราะเรียนว่าสมัยของ สมเด็จพระสุริโยไทยนั้นท่าน เป็นต้นกำเนิดของราชวงศ์สุโขทัยดังนั้นเรื่องของการศึกศึกในรั้วในวังเนี่ยนะครับก็มีกันมาทุกประวัติศาสตร์ดังนั้นราชวงศ์สุพรรณภูมิราชวงศ์ระโวก็รุ่งเรืองนะครับแล้วก็จะกลับคืนมาในยุคของท้าวศรีสุดาจันทร์อยู่แล้วนะครับแต่ได้ ระบบการปกครองสมัยโบราณนั้นความแข็งแรงของราชวงศ์สุโขทัยนั้นท่านแข็งแรงกว่าก็คือพระเทียนราชาพระมหาธรรมราชาแล้วก็พระสุริโยไทยพระสุริโยไทยก็ทรงเป็นสมเด็จยายของพระนเรศวรแล้วเราก็เสียบ้านเสียเมืองในยุคของพระสุริโยไทยหลังจากนั้น สมเด็จพระนเรศวรก็กลับมากู้ชาติบ้านเมืองก็ทำให้ราชวงศ์สุโขทัยในกรุงศรีอยุธยากลับมารุ่งเรืองดังนั้นท้าวศรีสุดาจันทร์ก็ถูกปิดตำนานไปนะครับแล้วก็บันทึกไว้ว่าพระองค์ท่านเป็นสตรีผู้เรือโฉมงดงามและก็เป็นผู้สูงศักดิ์และวันนี้ ด้วยสภาพสังคมปัจจุบันก็ทำให้เราได้มาพบวัดแล้งงั้นในวงศาวดารบันทึกไว้ว่าวัดแล้งเป็นที่เสียบหัวประจานไม่ได้หมายความเป็นที่ประหารก็คาดสันนิษฐานว่าคงประหารกันมาในอดีตแล้วล่ะแล้วก็ล่มลงลงเพราะฉะนั้นครับวัดลายสอก็เป็นวัด เก่าแก่ ของสมัยอยุธยา คู่กันกับวัดแล้งก็สันนิษฐานว่าวัดแล้งเอาง่ายๆแล้งลงแล้งกินแล้งถึงก็คงเป็นวัดกลางทุ่ง ซึ่งเสียบหัวพระอาจารย์แล้วก็สร้างวัดเป็นอนุสรณ์ท่านไว้ ส่วนพระสงฆ์จะจำพรรษาหรือไม่อย่างไรต้องเรียนว่าในอยุธยานั้นมีวัดเยอะแยะมากส่วนหนึ่งก็สร้างเป็นพุทธบูชาส่วนหนึ่งก็สร้างเป็นอนุสรณ์สถานไว้นะครับหรือสร้างสำหรับดวงวิญญาณบรรพชน อ้าว เป็นคลองนะครับแต่ตอนนี้ก็ พี่ออนเชิญ ผมเลยลืมบอกท่านผู้ชมนิดนึงคลองสระบัวเนี่ยเป็นชุมชนชาวมอญเก่าแก่เหมือนกับย่านวัดป้อมรามันวัดหงส์วัดกลางรามัน ก็เป็นพี่น้องชาวมอญ ซึ่งเข้ามาในสมัย สมเด็จพระนเรศวรพระองค์ท่านโปรดให้อยู่ทางด้านทิศเหนือของพระนคร งั้นชาวมอญก็จะมีประเพณีวัฒนธรรม เรื่องหนึ่งที่ยิ่งใหญ่เลยโดยผู้ใหญ่ออนรู้ดีเดี๋ยวพาไป ก็คือแหล่งทำ
ทำหม้อ
หม้อ
ดิน
หม้อดินเนี่ยนะครับแล้วก็ทำอิฐมอญงั้นกลุ่มของสระบัวจะทำหม้อหม้อที่เราใช้ในอุปโภคบริโภคตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาส่วนอิฐอิฐก็จะไปทางสวนพริกทางวัดป้อมรามันงั้นหม้อดินเนี่ยทั้งเตาด้วยนะพี่ออนนะเตาเตาสามขา
ได้เรา
นี่เป็นเนินพระอุโบสถนะครับเนี่ยคือคลองหงส์ อาจจะถ่ายป้าย เดี๋ยวรอบอกก่อน วัดนี้ยังไม่ได้มีการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับ เรียนท่านผู้ชมอีกนิดนึงหลายท่านบอกเอ๊ะกรมศิลปากรก็เรียกว่ากรมศิลปากรนี่ก็ดูแลโบราณสถานทั้งประเทศ โดยเจ้าหน้าที่และงบประมาณจำนวนจำกัดก็ ท่านก็ทำอยู่นะครับ วัดไลสอกับวัด แล้งเนี่ยอยู่ในแผนที่ที่กรมพระยาโบราณราชทัณฑ์ ท่านผู้ว่าการมณฑลกรุงเก่าท่านบันทึกไว้นะครับ เอาไงพี่ออดีชาวบ้าน
สวย นี่เป็นแพง
เดี๋ยวเราบอกขอ เนี่ยครับแต่เห็นนั่นก็คือกำแพงพระอุโบสถพระอุโบสถจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็เจดีย์ประธานเจดีย์ประธานก็ส่วนใหญ่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระเนื้อดินชินผงโบราณก็เรียกทำเป็นพุทธบูชา คือคนโบราณเนี่ยนะครับเขามีที่นาเป็นหมื่นไร่ร้อยไร่แล้วจะสร้างที่ไว้ก็จะมีระบบเจ้าขุนมูลนายปกครองทางด้านทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกเมื่อมีที่ดินแล้ว ว่างจาก การรบทัพจับศึกก็ทำไร่ไถนากันปกติแต่ส่วนหนึ่ง อิฐส่วนหนึ่งส่งไปในวังอีกส่วนหนึ่งก็สร้างวัดประจำตระกูลนะท่านไว้ นะครับ ฐานพุทธชียังไม่มีการขุดค้น เดินดูภาพเลยครับตรงนี้ก็สวยตรงที่ต้นโพเขาหุ้มแผ่นกำแพงไว้ ผมสอบถามชาวบ้านโดยรอบแล้วโบราณ แอบมาขุดปลูกกัน ก็ได้พระเนื้อดินไปนั้นพระวัดในโซน ในโซนทางด้านทิศเหนือแต่วัดหน้าพระเมรุมาเนี่ยก็จะมีโบราณสถานมีวัดล้างวัดเก่าแล้วคนโบราณเขานิยมทำพระเนื้อดินบรรจุกรุ เป็นพุทธบูชาเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาเคยได้ยินวัดตะไกใช่ไหม ที่ ประหารชีวิตนางวันทองที่เขาบอกเป็นเรื่องวรรณคดีอ่ะ จริงๆแล้วขุนแผนอาจจะเป็น เป็นพระเอกในนิทานประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์แต่ถ้าเป็นนักรบ
สถานที่แห่งนี้เกี่ยวข้องยังไงกับแม่แม่อยู่หัว
เป็นวัดที่อยู่ติดกันกับวัดแร้ง วัดแร้งเนี่ยจะมีแค่ซากเนินแต่วัดนี้ยังคงความเป็นสถาปัตยกรรมก็คือมีเจดีย์เจดีย์นี้สร้างกันหลายร้อยปี
อืม
มีวัดติดกันในในในแผนที่ประวัติศาสตร์ ว่ามีวัดลายสอ เมื่อเจอวัดลายสอก็ต้องเจอวัดแร้ง
อ๋อ วัดแหลงอ๋อ
วัดแร้งถูกบันทึกไว้ว่าเป็นที่เสียบประจาน
อ๋อ
คือคือโบราณเนี่ยวิธีที่จะสืบค้นทางประวัติศาสตร์หนึ่งแผนที่ แผนที่ดาวเทียมแผนที่วัดโคกบ้านปราสาทสมัยที่ผู้ใหญ่ออนมาอยู่กันเนี่ยก็เป็นป่ารกชัฏเขาก็มาหักล้างถางพงทำไร่ไถนาแต่เดิมเวิ้งเนี่ยเป็นเป็นในโซนของเรียกว่าทุ่งแก้วกับทุ่งขวัญติดกันเป็นทุ่งที่เจ้านายมันยามน้ำท่วมก็ออกออกมาออกมาเที่ยวมาพายเรือมาเก็บสายบัวแต่ยามหน้าแล้งก็เป็นทุ่งรกทางด้านทิศเหนือของพระนครตอนนี้จะอยู่ใกล้ชิดพระนครมากกว่าค่ายโพธิ์สามต้นคือถ้าล่องขนานไปเนี่ยครับมันจะมีคลองสะบัวคลองหงคลองหน้าพระเนียดคือแม่น้ำลพบุรีเดิมก็จะขึ้นไป ออกคลองขวดไปบางปะหันไปค่ายโพธิ์สามต้นนะครับ ก็คือเป็นเมืองทางด้านทิศเหนือ โอ้ รู้ไหมอะไรนี่
หลังคาหรือเปล่า
หลังคากระเบื้องทรงกาบกล้วย
โอ
เป็นวัฒนธรรมชาวจีนนะครับเนี่ย
้ อ๋อ
แต่เราใช้มือปั้น โดยใช้คนคลองสะบัวในปั้น
เอาไว้ข้างบนไหมจะได้มีคนโดนเหยียบหัก
ไม่ก็คือตอนนี้จะไม่ซากโบสถ์อยู่นี่ฮะเราพอดีเราเดินขึ้นไปขึ้นมา
อืมมีซากอยู่
ดูเจดีย์เจดีย์ใหญ่เป็นเจดีย์ทรงกลมฐานเนี่ยยังไม่เห็นนะครับว่าเป็นฐานแปดเหลี่ยมเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำเหมือนกับเจดีย์วัดพระศรีสันเพชร แล้วก็เป็นเจดีย์ลายลายล้อมเนี่ยครับเนี่ยครับคนก็มีการสันนิษฐานว่าขุดกรุก็มี มีช่องการขุด คือคนโบราณเนี่ยสร้างเจดีย์ไว้ก็จะบรรจุเนี่ยครับมันก็จะหลุดร่วงลงมาเป็นกลีบบัวสวยฮะเป็นในอยุธยาตอนกลาง
อายุประมาณกี่ร้อยปีอาจารย์ เจดีย์
คือผมผมตอบไม่ได้ผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์อย่างนั้นแต่ถ้าสถาปัตยกรรมแล้วก็จะเป็นยุคเดียวกับการสร้างเจดีย์วัดพระศรีสันเพชร คือสถาปัตยกรรมของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้รับพระธรรมมาจากล้านนามั่งเขมรมั่งนะครับเขมรหมายถึงเราไปจำลองงั้นอยุธยาตอนต้นเราจะได้รับพระธรรมมาจากเขมรเพราะว่าเรียกลักษณะพระปรางพระปรางก็คือลักษณะฝักข้าวโพด หลังจากนั้นอยุธยามีตัวตนเราก็ได้สร้างอัตลักษณ์โดยเอารูปแบบจากศรีลังกาเข้ามาก็เรียกเจดีย์ทรงระฆังคว่ำเจดีย์ทรงลังกาก็เหมือนกับที่ นครศรีธรรมราชเคยนึกไหมเป็นระฆังคว่ำแล้วก็ทำเจดีย์ขึ้นไปแล้วก็มียุค หลังพระสุริโยไทยก็คือเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง แล้วก็ปรับกันมาเป็นทรงมะเฟืองเป็นทำก็ยุคทางศิลปะโบราณคดี ก็สันนิษฐานด้านหน้าเป็นพระอุโบสถซึ่งกรมศิลป์ยังไม่ได้ขุดค้นพบเอ่อเสมาแต่เขาเรียกว่าเจดีย์ประธานข้างหลังก็จะเป็นวิหารแล้วก็เป็นกุฏิสงฆ์งั้นวัดนี้มีซากที่เห็นยิ่งใหญ่ก็คือเป็นวัดที่มีความสำคัญ ส่วนวัดทำไมสร้างเยอะแยะก็เลยเคยเล่าให้ฟังแล้วเราว่า เจ้าพญาทั้งหลายขึ้นมา สร้างวัดเนี่ยท่านก็มีข้าทาสบริวารส่วนหนึ่งก็ที่บอก ผมคุยผู้ใหญ่ออนก็คือเป็นชาวมอญมาปั้นหม้อส่วนหนึ่งก็ปั้นหินสร้างวัด
สมัยก่อนคนรวย
คือผู้ชายก็ไปสร้างสร้างอ่า
คนรวยเนี่ยคนรวยอะชาวบ้านไม่สร้างวัด
อ่ามาวิ่งเล่นนี่แหละตามที่เราสืบทอดกันมาแต่ส่วนหนึ่งอาชีพอ่ะ ผู้หญิงก็ปั้นหม้อผู้ชายก็ปั้นอิฐส่งในวังไปส่วนหนึ่งก็ คนโบราณไม่ได้สร้างบ้านแล้วก็ด้วยอิฐปูนอ่ะ
สมัยก่อนเขา
สร้างวัง
ข้าวเขาหุงหม้อเขาไม่มีหม้อ หม้อดิน ว่าหุงข้าว
มันน่าเดี๋ยวนัดกันเดี๋ยวพี่ออนพาไปลูกหลานก็ยังปั้นปั้นด้วยมือ
แล้วมันจะหอม ใช่มียังเหลืออยู่คนหนึ่งที่ยัง
งั้น กลิ่นอายก็คือปากเกร็ดไง ฮะ
สืบสาน
มานาเนี่ยปากเกร็ดออกไหม
มรดกเรื่องการปั้นหม้อ
ที่ปั้นหม้อดินมาสวยๆเนี่ยเป็นลายปากเกร็ดก็คือ คือมอญเนี่ยอพยพเข้ามาหลายยุคแต่เขาสันนิษฐานว่าชาวมอญก็อยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาอิราวดีนี่แหละ หินทรายเนี่ยผมเรียนให้ผู้ชมนิดนึงอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ของผมนะครับ ผมผมไม่ขอจับอ่ะเนาะ เราก็ ง่ายๆเนาะเราไปตีนครวัดนครพนมเราก็ใส่เกวียนมาเลยอยุธยาเราไม่มีหินนะมานา หินเนี่ยเราก็สันนิษฐานประการที่หนึ่งก็คือ อาจจะเป็น
มาจาก
เทวรูป
จากแหล่งอื่น
ของเขมร แล้วเราก็มาแกะสลักขัดเกลาใหม่ เราจะเห็นว่าการสลักหินเนี่ยไม่ได้สลักหินทั้งก้อนเขาจะทำเป็นท่อนๆฐานล่างหนึ่งท่อนฐานองค์ฐานคอฐานแขน
ครับ
แล้วก็สอปูนสอปูนหมายถึงเอาปูนเคลือบอีกทีแล้วก็ปั้นพระพักตร์อย่างนั้นต้องก็บอกว่าโจร เอาผ้าขาวม้าพันคอพระละหักไปเลยเนี่ยไม่ได้หักคอพระ คือโบราณเข้ามาต่อเป็นท่อนๆอยู่แล้ว
เป็นเป็นต่ออ๋อ
แล้วก็พุทธศิลปะของอยุธยา
สังเกตเห็นอยู่เนี่ยเนี่ย
อ่าเนี่ยเนี่ยก็ทำก็จะเป็นบาทรับ
นี่นี่ เป็นบาร์ลับอยู่
อ่าแล้วก็ปูนพอก
ตอนแรกเรามาดูตอนแรกนึกว่าพระคอหักไม่ใช่ดูสังเกตไปมา
เขาต่อ
อ๋อเป็นพระต่อ
ต่อเป็นแท่นแท่นแท่นเรียงซ้อนแล้วเอาปูนสอแล้วก็ลงรักปิดทอง แต่ในยุคปลายๆเนี่ยก็เริ่มมาเป็นสำริดมี การหล่อโลหะขึ้นมาก็จะมีพระพุทธศิลปะสุโขทัยอู่ทอง อยุธยามีวัดอย่างนี้อยู่เยอะครับแต่ตอนนี้เป็นกลุ่มวัดโซนทิศเหนือกรุงศรีอยุธยา และส่วนใหญ่เจดีย์เนี่ยเขาก็จะเผาอิฐทรงพอดีเรียงซ้อนซ้อนซ้อนกันแล้วก็ฉาบปูนเพราะว่าเราไม่มีโรงงานปูนซีเมนต์ กล่อง CHANNEL กับมานาเราจะเรียงอิฐขึ้นไปก่อนจนฐานรากเนี่ยนะครับจะใช้ถมดินกับชั้นท่อนซุง เรียงหมอนรอง งั้นโบราณสถานส่วนหนึ่งที่ถูกทำลายไปเนี่ย ไม่มีใครขนอิฐไปหรอกก็เจ้านายเราขนไปสร้างกรุงศรีอยุธยา ก็มอบไปอย่างผู้ใหญ่ออนอยู่เนี่ยผู้ใหญ่ออนเอาอิฐมาส่งหมื่นก้อน เอาวัดนี้ล้างก็ถอดอิฐไป อิฐไม่ได้เสียหายนี่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาสกัดอย่างเงี้ยถอดได้เลยเนี่ยขึ้นไปยืนแล้วก็ถอดถอดถอด เพราะเผาไม่ทันเพราะอยุธยาไม่มีฟืน เออ
แล้วเมื่อก่อนมันมีเรือไง
ไม่มีฟืนหมายความว่า
เรือตรงเนี้ย
อืมใช่
คือทำอิฐปีหนึ่งสมมติผู้ใหญ่ออนเป็นผู้ใหญ่บ้านมีลูกบ้านอยู่ร้อยคน ผู้ใหญ่ออนก็เผาได้เฉพาะหน้าแล้งเพราะหน้าน้ำน้ำท่วมหมดเลย
น้ำท่วม
แต่เผาอิฐมาจากไหนต้องใช้เก็บยายออนก็ต้องสีข้าวทำนาก่อนนะทำนาเกี่ยวข้าวเสร็จ สีข้าวไว้กินส่วนหนึ่งยุ้งฉางเอาเอาแกบนะมาเก็บไว้แล้วก็ขุดหน้าดินเพราะอะไรป่ะ น้ำท่วมยานดินมันมาดินแดงเนี่ยเต็มเลยในดอนก็ขุดหน้าดินเนี่ยคนอยุธยาเขามีวัฒนธรรมอย่างนั้นงั้นหน้าดินก็มาทำหม้อทำอิฐทำเครื่องมืออุปกรณ์ใช้ และที่เรียนบอกเราไม่มีโรงงานปูนซีเมนต์มันต้องใช้หนังกวางใช้ หอยมาจากทะเลเอามาเป่ามามามาหมักมาตำสีเราก็ไม่มีสีเราก็ได้รับมาจากประเทศจีน เอาปูนเนี่ยแหละผสมสี แล้วนั้นสีขาวสีแดงเราไม่มีส่วนหลังคากระเบื้องก็เกิดจากดินเนี่ยมีเกรด ก็จะมีช่างเฉพาะเป็นตำบล แหล่งทำปูนก็วัดสารปูนที่มานาไปกับอาจารย์บ่อยๆเนาะนั่นแหละแหล่งผลิตปูนเขาก็สั่งเปลือกหอยมาจากชายชายทะเล แล้วก็ปูนหินปูนมาจากหน้าพระลานมาเผารวมกันหนังกวาง อิฐก็เผากันไป อย่างผู้ใหญ่ออนนั่นมาด้วยเนี่ยท่านจะรู้ผมพูดเนี่ยแกจะนึกภาพออกคนเผาอิฐก็เผาไปปั้นหม้อก็ปั้นไปก็มีคนมาซื้อ แม้ยุคสักผู้ใหญ่ออนหกเจ็ดสิบปีเนี่ยคนคลองสระบัวก็ทำเตาขายไปถึงสวนพริกเนี่ย เตาอ้างโล่เนี่ยที่ใช้กระปี๊บหุ้มเนี่ยแล้วก็ปูนเนี่ยเนี่ยแล้วก็ทำรังผึ้งมันก็จะมีบ้านทำรังผึ้งก่อเตา ทำนมนมนมเตาอ่ะ เนี่ยเป็นวิวัฒนาการครกด้วยเนาะ
หกมีสักกระเบือ
อ่า อ่ากระเรือช่างไม้กึง
เอาเอาเอามาจากต้นตาล
อ่า
เอามาจากต้นตาล
ครกก็ว่าไปเคลือบก็จะมีช่างอยู่ริมคลองสระบัวหลายคนบอกเอาน้ำดินในแม่น้ำไม่ใช่ครับน้ำมันท่วมอยุธยา ทุกปี ไปดูทุกวันนี้ก็ได้น้ำใครบ้านอยู่ริมน้ำเฉพาะคนบางบานเนี่ยดินขึ้นทีละห้านิ้วเป็นคืบฮะใต้ถุนบ้านเป็นเนื้อดินละเอียดมาจากภาคเหนือ จะเป็นลมนะครับท่านผู้ชม
อ้าวสรุปครับอ่าปัจจุบันเนี่ยอนาคตข้างหน้าสถานที่นี้จะ ได้รับการบูรณาการ
ทางภาครัฐบาลก็คือกรมศิลปากรคงให้ความสำคัญเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้ประชาชนให้ความสนใจในเรื่องประวัติศาสตร์ของท้าวศรีสุดาจันทร์และก็วัดลายสอกับวัดแล้งก็คงมีการดำเนินการเขาเรียกขุดค้นทางโบราณคดีขุดค้นแล้วก็มีการ ปฏิสังขรณ์ให้กลับมาได้เห็นเขาเดิมแล้วก็กันพื้นที่เรื่องราษฎร คืออยุธยาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยวัดบริวารนอกกำแพงเมืองเนี่ยก็ประชาชนจับจองแต่สองก็คือเช่าต่อสำนักพุทธเดิมเนี่ยที่วัดล้างก็ยกให้เป็นที่พุทธศาสนาโดยเขาเรียกสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย จัดให้เช่า นี่กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนที่นี่ก็ได้ถูกขึ้นทะเบียนแล้วแต่ยังขาดการปฏิสังขรณ์แล้วก็หวังว่าท่านอธิบดีกรมศิลป์และทางภาคราชการนะครับก็คงมาปฏิสังขรณ์เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้เด็กๆได้ศึกษาน้องๆนักเรียน คู่กับชาติไทยไปยังมีอีกหลายร้อยวัดที่ยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับ
อ่ะ นิดนึงอาจารย์ วัดแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ใดครับ
วัดลายสอและวัดแล้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของกรุงศรีอยุธยาก็คือถ้าจะมานะครับก็เส้นวัดหน้าพระเมรุมาวัดศรีโพเนี่ยนะครับก็อยู่ติดกับวัดกลางคลองสระบัวเลย ปัจจุบันเราตัดถนนผ่านวัดเจ้าย่าพอเห็นว่าเจ้าย่าก็จอดเลย เพราะวัดแล้งเนี่ยเดินเข้ามาอีกประมาณสองร้อยเมตร เช็คอินที่วัดเจ้าย่าจอดรถแล้วก็ถามชาวบ้านเดินเข้ามาเพราะตรงนี้ยังไม่ได้ถูกรับการปักหมุดเรียกว่าวัดแล้ง ส่วนวัดแล้งติดกับวัดลายสอผมยืนตอนนี้บนฐานพระอุโบสถวัดลายสอก็เป็นวัดที่เราจะเห็นว่า ห้าสิบปีหกสิบปีก็อย่างนี้แหละแต่อยุธยาเขามีการบูรณะมาเรื่อยๆ แต่วัดในบริวารมีเยอะมากนะครับ